การเกษตรแบบแปลงใหญ่ คือการส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มการผลิตและการบริหารจัดการร่วมกัน โดยมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงาน เพื่อหาปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพดี ราคาถูก และการใช้เทคโนโลยีการเกษตรที่เหมาะสมเพื่อลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ตลอดจนการจัดการด้านการตลาด เพิ่มโอกาสในการแข่งขัน โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุน เงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการมีดังนี้ 1. เกษตรกรสมัครใจรวมกลุ่ม โดยเป็นการรวมแปลงผลิตสินค้าชนิดเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องอยู่ติดกันเป็นผืนเดียว แต่ควรอยู่ภายในชุมชนที่ใกล้เคียงกัน 2. ขนาดพื้นที่และจำนวนเกษตรกรแบ่งออกเป็น 3 ประเภทสินค้า ดังนี้ ข้าว พืชไร่ ปาล์มน้ำมัน และยางพารา มีพื้นที่รวมกันไม่น้อยกว่า 300 ไร่ และเกษตรกรสมัครใจเข้าร่วมไม่น้อยกว่า 30 ราย ไม้ผล พืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับ สมุนไพร หรือพืชอื่นๆ มีพื้นที่รวมกันไม่น้อยกว่า 300 ไร่ หรือเกษตรกรสมัครใจเข้าร่วมไม่น้อยกว่า 30 ราย ประมง ปศุสัตว์ ผึ้งและแมลงเศรษฐกิจ มีพื้นที่รวมกันไม่น้อยกว่า 300 ไร่ หรือเกษตรกรสมัครใจเข้าร่วมโครงการไม่น้อยกว่า 30 ราย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินงานส่งเสริมระบบเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยมีหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมดำเนินการ ตามบทบาทภารกิจในลักษณะบูรณาการ พร้อมๆ ไปกับการร่วมมือร่วมใจของเกษตรกรที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มในการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิต ให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สอดคล้องกับความต้องการของตลาด จังหวัดชัยภูมิดำเนินการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน รวมทั้งสิ้น 544 แปลง และแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดจำนวน 240 แปลง ในปีงบประมาณ 2568 สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอดำเนินกิจกรรมดังนี้ จัดเวทีวิเคราะห์ประเมินศักยภาพ 5 ด้าน ได้แก่ การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การพัฒนาคุณภาพสินค้า การบริหารจัดการและการตลาด จัดเวทีแห่งการเรียนรู้ในประเด็นที่มีความสำคัญหรือมีความต้องการพัฒนาสินค้าของกลุ่มใน 5 ด้าน ออกแบบหลักสูตรการเรียนรู้ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร ตามหลักสูตรการเรียนรู้ในการพัฒนาเกษตรกรเป็นรายสินค้า จัดประชุมสัมมนาสรุปผลการจัดเวทีวิเคราะห์ประเมินศักยภาพ 5 ด้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีสรุปผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการดำเนินงาน ตลอดจนการถอดบทเรียน นำไปสู่การพัฒนาแนวทางการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ร่วมกัน ของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดประชุมสัมมนาสรุปผลการจัดเวทีแห่งการเรียนรู้ รวมทั้งร่วมกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนงานแปลงใหญ่จังหวัดชัยภูมิในปี 2569 โดยมีหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน 3 หน่วยงาน ได้แก่ สถานีพัฒนาที่ดินชัยภูมิ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชัยภูมิ และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชัยภูมิ เข้าร่วมประชาสัมพันธ์ ให้ข้อมูลตามภารกิจของหน่วยงาน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการส่งเสริมเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่แบบบูรณาการ และเป็นแนวทางการพัฒนาแปลงใหญ่จังหวัดชัยภูมิต่อไป ในการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ใช้แปลงใหญ่เป็นกลไกในการขับเคลื่อนการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร วิเคราะห์ปัญหา และร่วมหาแนวทางแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรของกลุ่มแปลงใหญ่ และกลุ่มแปลงใหญ่โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ร่วมกับบริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัดเกษตรสมบูรณ์ จัดงานรณรงค์ตัดอ้อยสดงดการเผาเราทำปุ๋ย เพื่อรณรงค์การจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ในไร่อ้อย ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ นำเสนอทางเลือกในการนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์ รวมถึงการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ เข้าร่วมประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่ และเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรระดับเขตจำนวน 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่ 2 ณ จังหวัดมุกดาหาร และครั้งที่ 3 ณ จังหวัดอำนาจเจริญ ทั้งนี้การขับเคลื่อนเกษตรแปลงใหญ่อย่างมีประสิทธิภาพ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคเกษตรกร โดยต้องร่วมมือกันอย่างบูรณาการ เพื่อสร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืนให้กับภาคการเกษตรไทยต่อไป